สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคอาสาหนึ่ง จังหวัดตาก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคอาสาหนึ่ง อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อเป็นสถานศึกษาให้เด็กได้เรียนใกล้บ้านปัจจุบันมีเด็กจากบ้านปะน้อยปู่ บ้านเลอกลูกล้อ บ้านเรกติ บ้านเกลอเกลอ จากการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริทั้งแปดด้าน ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีมาก มีชมรมศิษย์เก่าที่มีสมาชิกมากถึง หกร้อยหกสิบสาม คน ช่วยพัฒนาโรงเรียนประสานชุมชน เป็นแบบอย่างให้นักเรียนรุ่นน้อง ด้านการเรียนการสอนเน้นสื่อการเรียนการสอนที่เข้าใจง่าย สามารถทำได้เองอาทิ การใช้รูปภาพสอนเรื่องเศษส่วนในวิชาคณิตศาสตร์ รวมทั้งจัดกิจกรรมพี่สอนน้อง โดยอ่านนิทานให้น้องฟัง เพื่อฝึกการอ่านออกเสียง ฝึกการฟัง คิดสร้างสรรค์ ด้านการส่งเสริมสุขอนามัย มีกิจกรรมการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน โดยใช้พืชผักสวนครัวจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่วนการส่งเสริมอาชีพ เน้นการนำวัสดุตามธรรมชาติในพื้นที่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ อาทิการทำพวงกุญแจจากไม้มะขาม นอกจากนี้ยังทำไม้กวาดดอกหญ้า ตัดเย็บผ้าม่านและถุงย่าม ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีการดูแลปรับปรุงบำรุงดินมีการใช้จุลินทรีย์ที่ทำได้เองทำให้พืชผักเจริญเติบโตดีผลผลิตเพียงพอประกอบอาหารกลางวันและแจกให้ชุมชนรวมถึงขยายผลนำไก่ไข่ให้ผู้ปกครองไปเลี้ยง ในการนี้มีพระราชดำริให้เพิ่มนมและไข่ไก่เพื่อเสริมสุขอนามัยแก่เด็กที่มีน้ำหนักและส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์และยังปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยสอนการรำตรงที่เป็นการแสดงพื้นบ้านใช้ในงานรื่นเริงของชาวปกากยอ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานทุกหน่วยงานเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานในด้านต่างๆต่อไป
ก็ต้อง มีความ สอดคล้องกับ ได้ถือโอกาสที่เยี่ยมโรงเรียนตชด หากว่าจะเยี่ยมเท่ากับ ราษฎรใน พื้นที่มี เรื่องอะไรที่จะช่วยติดต่อแล้วก็ปัดเผาแก้ไขปัญหาได้ก็รู้สึกว่าทุกๆท่านในเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ช่วยร่วมมือเป็นอย่างดีก็ยังมีบางข้อที่อาจจะต้อง ปรึกษากันเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เป็นเรื่องที่จะต้องใช้หน่วยงาน หลายหน่วยงานมาร่วมมือกันเพื่อให้เป็นประโยชน์แล้วก็ทุกๆอย่าง ก็ บางทีก็ต้องก็เห็นว่า ไม่สามารถที่จะทำตามความประสงค์ได้เต็มที่ทุกอย่างก็ต้องทำเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ที่ที่ที่เหมาะสมสำหรับดูแลพื้นที่ให้ดีดูแลผู้ที่ต้องทำมาหากินให้ดีก็ต้อง มีความสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติสภาพวิถีชีวิตของคนแล้วก็จะต้อง คือให้ต้องดูเรื่องข้อดีข้อเสียให้เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วก็ มีปัญหาน้อยที่สุด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามมีการจัดกิจกรรมอาทิหัตถกรรมจากสารลายขิดประดิษฐ์ใบตองดอกไม้สดการพับเหรียญโปรยทานกิจกรรมเทคโนโลยีหุ่นยนต์กู้ภัย ปัจจุบันชมรมมีความพร้อมในการเป็นชมรมดีเด่นประเภทชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Championship ระดับภาค สิบ รุ่น สมาชิกชมรมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าประกวด To be Number One Idol ระดับภาครุ่นที่ สิบเอ็ด และรุ่นที่ สิบสอง การประกวดระดับประเทศรุ่นที่ เจ็ด และรุ่นที่ สิบ ในส่วนของโครงการ To be Number One จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ดำเนินโครงการมา ยี่สิบ ปี มีผลการดำเนินงานอาทิ จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบทองปีที่สอง จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสนับสนุนโครงการ To be Number One และได้พระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ แล้วพระราชทานคำแนะนำและให้กำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์รวมถึงสมาชิก To be Number One โรงเรียนบัวขาวและสถานศึกษาในจังหวัดกาฬสินธุ์ และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์มีสมาชิกกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น คนมีอำเภอและชมรมรวม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด แห่ง
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด ถุงพร้อมเสื้อกันหนาวจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า ตัวไปมอบแก่ราษฎรผู้ปฏิบัติงานและเด็กในพื้นที่โครงการ สาม โครงการได้แก่ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริห้วยเมืองงามอำเภอแม่อายและโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านดอยดำอำเภอเวียงแหงพร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโดยโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนเข้าไปอยู่อาศัยและจัดสรรที่ดินทำกินซึ่งราษฎรในพื้นที่โครงการมีสามชนเผ่าประกอบด้วยมูเซอร์ลีซอและอาคา มีรายได้หลักจากการปลูกกาแฟอาราบิก้าปลูกผักไม้ผลเมืองหนาว ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังสถานที่ก่อสร้างอุโมงค์เข้าออกหมายเลขสองงานอุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่แตงแม่งัดสัญญาที่หนึ่งอำเภอแม่แตงเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการซึ่งอุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่แตงแม่งัดเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราโดยก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำจากลำน้ำแม่แตงมายังอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเพื่อผันน้ำส่วนเกินความต้องการในช่วงฤดูฝนลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานมอบแก่ประชาชนในจังหวัดน่าน วันนี้ที่โรงเรียนทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนห้าร้อยชุดมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ตามโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาร ในโอกาสนี้มีการออกหน่วยบริการประชาชนจากหน่วยงานต่างๆอาทิมูลนิธิพระดาบสให้บริการด้านต่างๆโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับสำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียน มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนทุ่งช้างจำนวนสองรายซึ่งครอบครัวมีฐานะยากจนมีความประพฤติดีมีความมุ่งมั่นในการเรียน
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคณะบุคคลนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิ วิทยาลัยพยาบาลตำรวจ ราชสกุลสนิทวงศ์ นายกสมาคมชาวอีสาน ประชาชนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ หก สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานพระธรรมนูญทหารอากาศ สมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ มูลนิธินิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมการศึกษาตลอดชีวิต และส่งเสริมอาชีพ ผู้จัดการศึกษา ศูนย์การเรียนเซนต์ยอนบอสโก คณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรการบริหารเชิงนิติศาสตร์ระดับสูงรุ่นที่สอง วิทยาลัยทนายความ สภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย อาสากาชาดปฏิบัติงานร้านเพื่อนพึ่งพาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมสตรีมุสลิม สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ทั้งนี้ สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพร ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ได้ทุกวัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ